ผมผมผมแพ้สลามแล้ว
โอ้ ยเนี่ยเมียลงจะพูดแล้วเนี่ย
ผมแพ้สลามแล้ว แพ้แพ้แพ้ทำอะไรครับด้วยแพ้ทำอะไร
คนรักแร้
เรามาจะแพ้ด้วยกันนะครับ
แล้วด้วย
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
ถอดเสื้อออก
ถอดเสื้อแล้ว
ข้างไหนข้างไหน
ตัดข้างไหน
เลือก
เลือกเลยมึงเลือก
ซ้ายซ้าย
ขวา
ซ้าย
ซ้ายดีกว่า
โอเคซ้าย เฮ้ยเฮ้ยตายใครตายก่อนเราได้
เฮ้ยกติกาเดิมไม่ได้สามคำสามคนอ่ะ
ตายแล้ว
เอ้ยแมวตัดแทนเห็นเมฆเปล่าป๊อกตัดเห็นเมฆเปล่า
เออ ไม่ต้องหรอก
มาให้เห็นดิ
ข้างซ้ายที่ไหนมือลง ยกแขนนี่
เฮ้ยฉีด
เมฆไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหเขาจับเลยมา
อุ้ยจับด้วย
เฮ้ยระวังเนื้อ
เอาเนื้อหน่อย เอา เบรกตัดดิ
ไม่ต้องตัด
ซอยเลยเหี้ยซอยแบบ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 ดึงดึงแบบให้มันแบบเอาเนื้อมันหลุดๆถึงนึงอ่ะ เอาให้มันขาวๆอ่ะ ไอ้กูดึงให้มากูดึงให้ เฮ้ยเดี๋ยวดึง
ระวังเนื้อนะเพื่อน
เอาอีกเข้าไปอีก
เฮ้ยระวังเนื้อ โอ๊ย
ยังไม่ได้ตัดเลย ยังไม่ได้ตัดเลย
โอ้โหแม่งมีแต่กลิ่นช็อกโกแลตเนี่ย
ชอบปะด้วยถึงชอบเลยเฮ้ยแม่งตัดเร็ว
เดี๋ยวกูไม่ตัด
เอาไหมอ่ะ
สงสารมัน
คุย กูตัดเองมา
อืมตัดแทน
เอ้าทำไม
ตัดแทนได้
เฮ้ยก็สามคน
สามคนไง
เฮ้ยบ้า
กูให้เลยตัด
เฮ้ยระวังเนื้อนะ เต้ยเต้ยเนื้อเนื้อ เดี๋ยว
ไม่เลยเนี่ย
ไม่อะไร อะไรไม่ ไม่มี
เว้ย
รู้สึกไงด้วยด้วยรู้สึกไงครับแพ้แพ้ครั้งนี้เอาคืนไหม
มากเลยจริงด้วย
เอาคืนไหมเอาคืนไหมไปอีกรอบอีกตา
เออไปตา